ย่อเข่าเล็งซ้ายเป้านะครับ ลากในแนวชัน วันนี้จะมาเล่นลูกชิปที่เขาเรียกว่าเป็นลูกค่อนข้างยากนะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยไม่เคยเจอหรือว่ามีโอกาสได้เจอ เหตุการณ์นี้ก็คือลูก อยู่ต่ำกว่าเท้านะครับ ถ้าเกิดเราดูมุมข้างๆเนี่ยครับจะเห็นว่าลูกกอล์ฟเนี่ยอยู่ค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้วิธีการเล่นลูกเนี่ยเล่นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ในการเล่นลูกต่ำกว่าเท้าคือเราจะให้ เราจะให้การยืนของเราเนี่ยยืนย่อไปต่ำนะครับ เราจะต้องย่อเข่าต่ำลงนะครับ เพื่อให้เราสามารถสวิงโดนหญ้าได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเรายืน ปกติเนี่ยเรามีโอกาสชิปไม่โดนหญ้าหรือมีโอกาส top สูงนะครับนี่พอเรายืนต่ำลงปุ๊บ เหมือนตามหลักการที่ตีลูกต่ำกว่าเท้านะครับ ลูกจะออกขวาอัตโนมัติ นะครับ เราก็พยายามเล็งซ้าย เล็งซ้ายเป้านิดนึงนะครับยืนย่อแล้วเล็งซ้ายเป้า ทีนี้เวลาสวิงนะครับ ให้ให้เราสวิงในลักษณะเป็นแนวชันมากขึ้นนะครับ ไม่สวิงลักษณะเป็นแนว inside มากเกินไป ไม่งั้นไม้จะโดนที่พื้นก่อนนะครับ ถ้าเราสวิงถ้าเราลากไม้แนวชัน โอกาสที่ไม้โดนบอลก็จะสูงขึ้นนะครับ หน้าไม้ปกตินะครับ เรายืนเปิดซ้ายเพิ่มขึ้น ย่อเข่าเล็งซ้ายเป้านะครับ ลากในแนวชันนะครับ แล้วก็โฟกัสให้โดนบอลนะครับ